ไม่มีใครได้ยินหรอกมั้งพี่เกดกดไอ้เหี้ยใน TS นะ
เออ
เคี้ยวเหี้ยตบปากแม่ง
แดกหมดเลยวะเนี่ย
Terrible business, but I always say, if I must do something, be the best.
เอ้ยไม่ได้ยินจริงไอ้เหี้ยมันเขียนว่าปาร์ตี้เออนี่แหละ work
อืม นี่แหละ work
work
แตกหนึ่ง
FPS กูนะ เฮ้ยไอ้เหี้ยมันจะดุกดิกทำเหี้ยอะไรอ่ะ ออกมาดิ ขอแค่ลื้อออกมา
I apologize to them, but alas,
one tap
they are dead.
แล้วก็เบส
ว่าง
So long.
Multiple enemies B. One enemy remaining.
จบ เอ้ยเฮียวันเม็ด ไอสัตว์ให้กูเม็ดเดียว ยืนโชว์อ่ะแม่ยืนโชว์หัว
Last player standing.
คนสวย มึงยืนบนหลังคาเหมือนโคโยตี้เลยมึงรู้ปะ
ใช่กูแด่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 
กลัวจริงละ
อืม
เม็ดเดียว
แท็บก็ไม่แท็บ
Get out of my way.
กูคิดผิดอะไรที่กูมาทางนี้
Chamber what the fuck
อุ้ย
Chamber what the fuck
เฮีย
Chamber
One enemy remaining.
โอ้ What the โอ้เอาปืนนั้นมาดิกูรู้สึกว่ากูชอบปืนนั้นว่ะ
เนี่ยเหรอ อยากได้ไง
ไม่ใช่ กูเอา Sentinel Off Light กูก็ได้สัส
กลับกลับกลับ
Spike down B. Last player.
เก็บเบ็ดโชว์ดิ
Terminus.
แล้ว
เฮียไม่ออกมา
มึงชอบเพลงอะไรวะเพื่อน
กลัว
อืม
ชอบเพลง เอ้ยอัพเกิร์ลคนนั้นมันลงผมมาหยุดอ้อ
It's all to hair กระทรงสายตา to hair ใช่ป่าวะ
ใช่
เฮียกูร้องเพลงไปด้วยยิงไปด้วยดีป่ะ
แล้วก็ Who can like life but baby you
Yeah.
look so
You want to play?
Yeah.
Let's play.
โอ้ you dead bro.
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่โดนได้ยังไงวะไอ้สัตว์เอ้ย
มึงไม่ยิงแบบรัวๆไปไหลควายกูบอกแล้วให้มึงร้องเพลงต่อ
ดูมึงดูมึงดูกูเอาจริงละ กูจะร้องเพลงไปได้ยิงไปได้เห็นปะผู้คนหลากหลาย
ไปเลยไม่กลัว
Baby, you look so shy แสงไฟสะท้อนไม่ออกหน้าตาเหมือนกันเธอทำฉันทนไม่ไหวและต้องเข้าไปทักทายแค่อยากที่จะรู้ว่าเธอเป็นใคร บอกให้เธอรู้ว่าเธอรักเพียงใด เฮ้ยมันเจ็บเสกอยู่
Standing.
วงแตก เดี๋ยวบนลงข้างบน กระสุน
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I
กระสุนไม่เอาไม่กระสุนเนาะ
shit my way.
กระสุน
ใจเย็นดิ
กูบอกว่า
ไอ้
ควายมันก็ใจเย็นๆดิกูยิงไม่หมดไม่หมดหรอก
แต่มึงออกบ้านแถบบักสัตว์ถ้ามึงเก็บไม่ได้นะกูจะขี้หมาไปสัตว์
ไอ้ควายเอ้ยไอ้ยี่หมายเหี้ยอะไร
One enemy remaining.
เฮ้ย
อุ้ยข้างบนนี่เหี้ยโอ้โห
เพื่อนไหมเดี๋ยวนะ
อยู่ข้างบนน่ะเหี้ยใครจะไม่เห็นน่ะ
The baby you look so ตึง
อ้าว
กูไม่ได้จะด่า
ใช่หรอ
กูไม่ได้จะด่าพ่อมึงกูไม่ได้จะพูดเว้ยเออกูไม่ได้หมายถึงแบบ
That works.
กูไม่ได้เรียกชื่อพ่อมึงอะมึงเข้าใจกูปะ
เดี๋ยวกูเอาช็อตนี้ไปลง
กูไม่ได้เรียกชื่อพ่อมึง
อ้าวก็มึงเรียกชื่อพ่อกู
กูไม่ได้เรียกชื่อพ่อมึงไอ้กูไม่กล้าเข้าไปอะเข้าไปกูตายแน่เลยยุ่งมาคนเดียวเลยกลับด่วนเลยไอ้เหี้ย
กลับโดนเลย
กลับ
ไปนู่นจะกลับยังไงอะ
เออว่ะกูเอาเอง
จัดการฮะผู้คนหลากหลายเอ้ยไปตัดผมน้ำลมผมมันหยุด So hot เฮียพี่ก็ตกสายตามือกดเฮีย
Everything about you มึงเข้าไปดิเข้าไปข้างหลัง
อย่าเพิ่งเลิกกูน้อยเหลือเท่าไหร่แป๊บนึงแป๊บนึงรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน
เฮ้ยอีก17 วิเนี่ยเหี้ย
เออ
Last player standing. 10 seconds left. One enemy remaining.
ตาย
สัตว์ใช่ไหมเพื่อน
ใช่ไหมมึงยิงไปอุ้ยอยู่ข้างบนโอ้ปวดหัววะ
เฮ้ยเพลงของเนี้ยลบไม่ได้ช่วยให้ลืมรู้จักวะ
ลบไม่ได้ช่วยให้ลืมโอ้รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
กูว่าไม่ใช่
อยู่ตรงนี้ได้ยินไหม
ได้ยินไหม
เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป
เราจะได้ยิน
ผมไม่สีพี่สัตว์เพลงอะไรดี
เขาไม่นี้
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเพลง
เพลงนึงบัฟมันหมดนะเว้ยมันต้องแบบเปลี่ยนเพลงไปเรื่อย
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
เฮ้ยเฮ้ยสไปดาวนี่หว่า
เอ เอมันเข้ามาหมดแล้วมึงได้ยินไหมเพื่อน
มาแล้วมาแล้วมันใจเย็นดีมันใจเย็นอยู่ไหนวะ
มันอยู่นั่นแหละ
ๆเพราะว่าหนึ่งเพลงหนึ่งศพเข้าใจปะ
เย้หนึ่งเพลงหนึ่งศพเลยเหรอ
เออเนี่ยเดี๋ยวนี้ให้หนึ่งศพเอาเพลงอะไรมาคิดเพลงมา
ขอคิดเพลงก่อน
เออ
อย่างนี้ขอให้โลกใบนี้ใจดีกับ
เฮ้ยมันไม่เขินเลยอ่ะไอ้เหี้ยเพลงดีดิเฮ้ยเมื่อกี้มันเรียกแม่กูเปล่า
ใช่เรียกแม่มึง
ควาย
เอาแม่มึง
Don't talk anymore.
Flawless.
We don't talk anymore. มึงเคยฟังปะเนี่ย
ไม่เคยอ่ะ
โอ้ยมึงไปอยู่หลุมไหนมาวะสัตว์
หลุมเดียวกับมึงอะเติมด้วยกัน
ทำไมเป็นช้า
เฮ้ยเหี้ยตกใจเลยสัตว์
I don't think so.
โอ้ยทีเอาละมึงติดเล่นเกินไงจะแพ้แล้ว
อย่ามากันหมดอย่ามากันหมด
Kill my allies.
มีการชุบมันเกิดขึ้นแน่ทุกคน
You want to play? Let's play.
Spike down B.
ดูวันเพว่ะ
มามา
หลุมนี้ชัวร์
Answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
เทมเปอร์อยู่ฝั่งนี้
Go, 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 yo, go.
กูดักอยู่กูดักอยู่
Go.
สวยเหลือตัวเดียวตัวท้าย
ตัวสุดท้ายน่าจะอยู่ไหนเออเข้ามา
ปานีโมปานีโมปะปะปะเร็วเพลงนี้อาลา
อีเซโนเซอาการมโนโนอานีโออูอาอา
ปานีโมปานีโมกินตับกัน
One enemy remaining.
รอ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 จ่ายรออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
Last player
ไอ้ควาย
เฮ้ยอยู่นั่น
กูบอกว่าอย่าเพิ่ง
ดักยิงเลย
เฮ้ยยิงไม่ได้
โอ้ยสัตว์
ไอ้ควายมันดึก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 อ่ะ
ค้างไว้วะสัตว์
ตกซะเหี้ย
Attackers win.